เดินเดินเข้ามาทางนี้ดีกว่า ทางนี้พี่โจพี่โจมาทางนี้มาทางนี้เดินมาครับมานั่ง ครับครับเดินมาเข้าไปนั่งใกล้ๆพ่อพราหมณ์เอามา เอ่อ มาครับมานั่งนั่งนั่ง ครับ อามีอยู่สิบเอ็ดคนนะครับมีอยู่สิบเอ็ดคนนะครับเพราะนั้น ปีนี้ถือว่าเยอะเยอะมากนะ แต่ถ้าปีหน้านี้ก็จะปีหน้าปีต่อไปจะน้อยลง อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เราก็เดินเข้าไปนั่งที่เรียบร้อยนะครับ ครับนั่งเรียบร้อยก่อน ครับเต็มไหมเต็มแล้ว เต็มพอดีสิบเอ็ดคนนะครับเต็มสิบเอ็ดคนพอดีนะครับ เอ่อ อ่านั่งที่เรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะทำอ่า ตามกำหนดการต่อไปก็คือการกราบเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับคุณพ่อปราณีเสดันได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ กับไฟมีครับกับคุณมันมีอยู่ จ้ะบอบอพูดพระพูดครับครับคุณ เอามาละตี ครับผม
เอาอย่าบอกเลยว่า ไฟดับ อย่าบอกนะว่าไฟดับ
กัน ลูกเอ้ย บ่มีท้อขอแต่โลกนี้ได้ตัดสินใจให้แน่วแน่
บรรยากาศ
สายสามัญหรือสายอาชีพกะบ่แพ
การ บายศรี สู่ขวัญ นักเรียน้ชั้นปหก
ขอให้พร่ำเพียร หน้าที่เรียนตอนยังน้อยคอยรับผลตอนเจ้าใหญ่ เจ้าสิได้สบายมีวิชาพร้อมแล้วสีพาได้ถึงตน สีเป็นคนสูงมีค่าปัญญาเกิดก่อ ให้เจ้าได้เรียนต่อสมกับพ่อแม่เจ้าตายายเจ้าได้มองหา
ลูกศิษย์คุณหญิงมานี่
วา สนาของเจ้าลูกศิษย์เอ๋
เอ้ย
ย คันแม่นขวัญมาแล้ว พามสิเราแถมป้อนตัดเอาตอน คาถาแม่นดีเหลือล้น ขอทุกคนทุกท่านรับเอารีบด่วนประมวลพรส่งให้
แบบ มัด ฮะ
พวกเจ้า
มวยคู่บ่ะ
ให้รับเอาเด้อ
คือน้อยอะนี่นะนะนะนี่นะนี่นะ
สิทธิกาลิยะตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตลังสิทธิเตโชชโยนิจัง
คือหลายอยู่ฝ่าย
สิทธิปัญโยนะโมพุทธายะนะมะทะทะภวันตุ เต
จักแล้วถือภัยถือมัน
สาธุครับทำ พิธีบายศรีสู่ขวัญ
พร้อมกัน
ให้นักเรียน
อ่า
ทั้งกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์และผู้นำต่างๆกันถือว่าเป็นการ สิ้นสุดจบ สิ้นแล้วครับสำหรับบายศรีสู่ขวัญ ให้กับนักเรียนผู้ที่ไปเราเรียนไปต่ออย่างชั้นประถมต่างๆ เออผู้ครอบ
นักเรียนเรามีอยู่สิบเอ็ดคนนะครับสิบเอ็ดคนเพราะฉะนั้น ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับได้ได้ทำการผูกแขนก่อนนะครับผูกแขนก่อน อ่า อ่าคุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีเหมือนกันทางนี้ก็ผูกเลยนะครับผูกผูกให้ลูกๆนะจะได้ เป็นขวัญกำลังใจนะครับที่จะได้ไปศึกษา เรียนต่อ และจะเป็น ที่คำตากล้าหรือว่าม่วงพิทยาคมหรือว่าบ้านว่านสหวิทยาหรือ ที่อื่นๆนะครับที่เรามีความสะดวกที่จะไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ นักเรียนที่จบการศึกษาก็ให้ตั้งอกตั้งใจนะครับไปเรียนก็คือไปเรียนนะครับไปเรียนศึกษาหาความรู้ ให้จบการศึกษา ระดับขั้นพื้นฐานก็คือระดับมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับให้จบนะครับให้มีใบ ใบการันตีว่าตัวเรานั้นได้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นครูลงทุนให้แล้วนะครับลงทุนให้แล้ว ในตั้งแต่มตั้งแต่อนุบาลเนาะ แต่อนุบาลจนถึงป หก เนี่ย คุณครูประถมลงทุนให้แล้วนะครับแต่เราจะไปต่อยอดของเราเองต่อยอดของเราเองว่าจะจบจะจบไหม จะจบการศึกษาที่เราต้องการหรือเปล่าให้สอดส่องดูแลด้วย แล้วก็เพื่อนเพื่อนที่มานะครับเพื่อนที่มาคบเพื่อนแบบไหน พ่อแม่ผู้ปกครองต้องแนะนำด้วยนะครับจะได้ ส่งความรู้ส่งอะไรก็แล้วแต่ ส่งให้ สำหรับลูกลูกหลานๆนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งนี้แหละสำคัญที่สุดนะครับ การชี้ชี้ทาง ชี้ทาง นักเรียนชายก็ให้อยู่ในกฎระเบียบของ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองขึ้นครับเราจะเดิน คุณพ่อวีระด้วยอ่าครับครับจะได้ อ่า ขึ้นรับ รับดอกกุหลาบก่อนนะครับจากคุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะครับคุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีเราจะมอบดอกกุหลาบให้กับพวกเราเวลาเราถ่ายรูปก็จะมีดอกกุหลาบถือนะครับดอกกุหลาบถือนะครับ อ่ะขึ้นมาเลยอ่ะ เรียงตาม เรียงตามความหล่อความสวย อ่า เรียงตามความหล่อความสวยนะครับเออ
ไปเลยไปเลย
อ่าความหล่อก่อนอ่า หล่อก่อนนะครับหล่อแล้วก็สวย ตามด้วยขี้เหร่ผู้แต่งสุดท้าย ขี้ไล่ก็โม เสี่ยวปีนา
เออ
สวยหมดแล้ว
อ่ะเข้าแถวมาพี่
จ้ะ เฒ่าแล้วก็สวยเบิดตัว มันเป็นนมสาวจะได้สวยอยู่ตลอดเวลาดอกบานบานเช้าบานเย็นไม่เอานะครับเอาเอาบานตอนสวยๆ <laughs> อ่า ยังไม่พร้อมนะครับตอนนี้คุณครูดาวยังจัดดอกกุหลาบให้สวัสดีรับเอาเลยครับรับแต่แต่ รับหนึ่งรับสองไปเลยนะครับจะได้ครบทุกคนนะครับ ครับผม ตอนนี้นางงามก็รับดอกไม้ รับดอกไม้จาก คณะกรรมการ ว่าใครจะดอกได้ดอกสวยที่สุด ดอกไหนที่มันบานก็ไม่ต้องเอา มันบ่คือดอกนมเนาะดอกบาน
จากวันนี้ยัง
ก็จะมามีบัวตูมแล้วก็บัวบานนะมันดอกมีบัวตูมบัวบานนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น รับดอกไม้ นะแล้วก็เรามามัดไว้เพื่อเวลาเราถ่ายรูปอ่าเราถ่ายรูปนี่มันจะได้อ่าได้ดอกกุหลาบนี่วางไว้ที่ตรงนั้นก็ด้วยนะครับก็
ภาพบรรยากาศที่
ขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ชื่นมื่น
ผู้ใหญ่ นะ ก็ต่อไปท่านประธานก็จะได้ อ่าได้ได้อ่าก็ยืนให้กำลังใจดีกว่าเนาะให้ท่านประธานได้กล่าวโอวาทให้กับลูกๆที่จบการศึกษาในปีนี้ด้วยนะครับ
ครับก็ขออนุญาตนะครับทาง ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับก็ขอสวัสดีนะครับคณะคุณครู นะครับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มาร่วม นะครับในวันนี้นะครับก็ วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวัน พิธี นะครับพิธีปัจฉิมนะครับ
มอบเลย นางงามจะได้ดอกไม้ได้ของขวัญรางวัลมาลัยก็ตรงนี้แหละรางวัล อ่าพี่ปสองไปเจอกันเนาะปสองปเดินตามพี่ป สามมาเลย นะครับ ขยายมาหน่อยขยายออกมาให้มันมันมันได้มุมชัดๆหน่อย บางทีก็กัดเข็มกัดกัดออกมาให้เห็นชัดเจนและถ่ายรูปก็ไม่สวย
มิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งยอมให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รัก ถ้ายังบ่โสดอย่าฟ้าวกระโดดเข้ามาเด้อพี่เฮ็ดบาปบ่ลงนี้บ่แย่งสามีผู้ใด ง่าย ปาเมียมาเลย จังคบกันแบบสบาย กล้าบ่ละนอนออายถ้าอายมีใจ ให้อายปาเมียมา โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าว